ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะเฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ แล้วก็ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเอ่อส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ให้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปดู อี พี อื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ได้ค่ะเอามาดูกันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Chariot นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมค่ะ หรือคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของต่างความคิดกันด้วยก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะ เป็นไพ่ The World ค่ะ The World กับ Chariot ก็คล้ายๆกันค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เอ่อมีระยะทางนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่ นานๆทีเจอกันทีนะคะ แบบเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้ง หรืออาจจะไม่ได้เจอกันเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรักออนไลน์ค่ะ เออ นะ เออแบบใช้ dating application เป็นสื่อกลางแบบนี้นะคะ อ่า มาดูกันต่อค่ะ ไพ่ Death นะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะห่างกันออกไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ก็ยังมีการคิดถึงกันอยู่ มีการส่องกันอยู่นะคะ เออคุณมาดูคลิปนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาคนนั้นค่ะ เข้ามาส่องคุณ เออทำให้คุณอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาเนอะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาได้ไหม มันจะมีโอกาสชัดเจนหรือเปล่าก็ได้นะคะ หรือไพ่ Death นะคะ เออ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ หรือ ไพ่เนี้ยนะคะ อาจจะหมายถึงว่าตัวตนที่เปลี่ยนไปของคุณค่ะ เออ เมื่อก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสเนาะ เออ เป็นคนที่กระฉับกระเฉงนะ แต่พอความรักความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ เออ มันเปลี่ยนไปเลยค่ะ นิสัยของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป เป็นคนที่ เออดูเฉยเฉยเออเชื่องช้ามากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยสดใสเหมือนแต่ก่อนแล้วก็เป็นไปได้นะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ เป็นไพ่ Lover อ่ะจริงด้วยนะ เอออะไพ่ Lover เนี่ยก็คือหมายถึงในช่วงระยะแรกอะค่ะที่คุณได้รู้จักกัน เออ มันเป็นไง spark อืมอยู่ใกล้กันแล้วรู้สึกไฟมันช็อตเลยค่ะ แบบนั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าคนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ถูกใจมากๆ ถูกสเปคมากๆ ถูกจริตไปหมดเลยทุกอย่างนะคะ แม้ขนาดที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างกับเราใช่ไหมคะ เออ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้ว่ะ เออ มันไปด้วยกันได้นะ เขาไม่ชอบอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เออ เราก็ยังรู้สึกว่า เออ ก็ไม่เห็นเป็นไร ก็ไปกันได้ ก็คือประมาณว่าในช่วงแรกนี่คือจะเอออหอหมกไปหมดเลยนะคะ ตัวเขาก็จะเอออกับเรา แล้วตัวเราก็เหมือนกันค่ะ เราก็รู้สึกว่า say yes ไปหมดเลยนะคะ นะอ่าหรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เออเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ ใครคนหนึ่งค่ะ เป็นคนที่มากรัก อืม นะ เป็นนักรักว่างั้นเถอะ ก็คือมีหลายคนเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับเขามากมายนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ชัดเจนก็ได้ หรืออาจจะมาวุ่นวายกับคุณก็ได้นะ เออ หรือคุณเนี่ยอาจจะมีหลายคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่หกเหรียญเนี่ยยังมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้อีกฝ่ายมากกว่า เออ นะ การที่เราให้อีกฝ่ายหนึ่งอะมากกว่า เออ กวางคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นไรเนาะ แต่ว่าดูเหมือนอีกฝ่ายนั้นน่ะกลับไม่ appreciate ในสิ่งที่เราทำให้สักเท่าไหร่ คือมีการเฉยเมย เออ ไม่รู้สึก เออ เออเขาเรียกซาบซึ้งเนาะ ไม่รู้สึกขอบคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้เราเรารู้สึกแบบห่อเหี่ยวก็ได้ เนี่ยเนี่ยกวางกวางถึงบอกไงว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปเนี่ย เปลี่ยนในเรื่องของบุคลิกของคุณอะ เออ เมื่อก่อนคุณก็เออตื่นเต้นในการที่จะอยู่กับเขาใช่ไหมคะ พอหลังๆเนี้ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นละ มันรู้สึกหวาดระแวงไปหมดละ กลัวไปหมดละ กลัวว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะหายไป กลัวว่าเขาจะหายไป เออ หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ไม่สม่ำเสมอเหมือนที่เคย อืม นะคะ เมื่อก่อนเขาก็อาจจะสม่ำเสมอ พยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะ อืม แล้วพอหลังๆเนี้ยมันไม่ใช่ไง กวางเห็นไพ่นะ กวางรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวคุณนั้นน่ะอาจจะอยู่อยู่เฉยๆอะ ไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปลุกหาก่อน ตัวเขาคนนั้นนั่นแหละที่รุกเข้ามาหาคุณก่อน เออ พยายามเปิดประตูหัวใจคุณนะคะ พยายามล้วงเข้ามาอยู่นั่นแหละเนาะ พอพยายามที่เข้ามาเนี่ย พอเราเปิดปุ๊บ เป็นไงเอ่ย อีนี่เปลี่ยนไป อีนี่หายไป เออ เป็นแบบนี้ก็ได้นะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่ยังคงหวงความโสดอยู่ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ยังหวงความโสดอยู่นะคะ อืม นะ แล้วก็ไม่ค่อยแชร์เรื่องราวอะไรในชีวิตสักเท่าไหร่ มีไพ่หกถ้วยค่ะ เออ ไพ่หกถ้วยมาอีกเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คุณคุยกับเขามาอยู่ดีๆ เออ กำลังจะ จะชัดเจนละ เออ ปรากฏว่านะคะ คนเก่าของเขาค่ะ กลับเข้ามาในชีวิตเขา อืม นะ เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเราประมาณว่าเราอะทำดีแทบตาย แพ้ถ่านไฟเก่า เออ นะคะ อันนี้ก็ดูน่าเจ็บใจเนาะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าหรือไม่นะตอนนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ตอนแรกกับคุณกับเขาเนี่ยคุยกันแบบกระหนุ่งกระหนิงดูแล้วมันจะเป็นแฟนกันใช่ไหมเออ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะมาให้สถานะคุณว่า เออ เป็นพี่น้องกันเถอะ แล้วมันจะเป็นพี่น้องกันได้หรอ เออ นะ ไพ่ Lover ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าอาจจะมี สิบแปด บวกเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วมึงจะเป็นพี่น้องกันยังไง <laughs> นะคะ เอามาต่อค่ะ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญเนี่ยอาจจะบ่งบอกความรู้สึกของคุณค่ะ ว่าในตอนนี้รู้สึกแย่มากๆนะคะ เออ รู้สึกแบบ เออ มันห่อเหี่ยว มันผิดหวังนะคะ เออ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความน้อยใจอยู่ในนั้นนะ อ่ะ ใครที่มีสถานการณ์หรือว่าพลังงานคล้ายๆแบบนี้นะคะ เราก็ไปดูกันต่อเลยจ้านะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไปดู อี พี อื่นได้นะคะ กวางก็บอกเสมอค่ะว่าถ้าเรื่องดีๆเราก็รับเอาไว้เนอะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่โอเค ก็ทิ้งมันไปค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะ อ่ะ เออ อากวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ อ่า ไพ่เวล่าค่ะ เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญหัวกลับด้วยเมื่อกี้นะ แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ตามด้วย The Fool ค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ อ่า ตามด้วย Hermit นะคะ อ่า มาเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยถามว่า อืม จะไปในทิศทางไหนนะคะ กวางคิดว่ามันไปแบบช้าๆมากๆเลยค่ะ นะ ช้าแบบช้ามากเลยอะค่ะ เพราะว่ามีไพ่เหรียญใบแรกขึ้นมาก็ไพ่เหรียญ เออ ลำดับเวลานะคะ ไพ่เหรียญคือเป็นไพ่ที่ช้าที่สุด เออ ถ้าเกิดเป็นดาบกับเป็นไพ่ไม้เนี่ย เออ เคลื่อนไหวค่อนข้างเร็ว อ่ะ แต่เหรียญนี่คือมันหนักเลยค่ะ มันมีน้ำหนัก มันก็จะแบบเคลื่อนไปอย่างช้าๆ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปอย่างช้าๆ ถ้าใครรู้สึกว่ายังคงไหวอยู่ ยังคงอยากไปต่อนะคะ ก็ไปไปได้นะคะ ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังสามารถทำความรู้จักอะไรกันได้ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่มันจะมั่นคงมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แต่ใครรู้สึกว่าไม่ไหวละ เฮ้ยมัน toxic มากนะคะ อีถ่านไฟเก่ามันก็ยังจ่ออยู่ หรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ไหวแล้วเราก็คงต้องผ่าน เออ ผ่านไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ จากไพ่ที่ไพ่ขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ จำเป็นต้องให้อิสระกันและกันและกันนะ อืม ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาว่า เธอทำอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่แล้วให้รายงานบอกเนี่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะ อันนี้ต้องผ่านไปเลยนะ นะ ใน อี พี นี้นะ ต้องผ่านไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในลักษณะที่ว่า โอเค คือโลกของเธอก็คือโลกของเธอ โลกของฉันก็คือโลกของฉัน เออ ไม่เอามาแบบเป็น subset กันอะไรแบบนี้นะคะ สามารถอยู่ด้วยกันได้ เออ นะ คือไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน มีพื้นที่ส่วนตัว เออ ขีดเส้นเอาไว้เลย เออ ไม่ cross line นะ อะไรแบบนี้นะคะ เออ แล้วก็ไพ่ Hermit นะ เออ เตือนอีกอย่างนึงค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีความเงียบเชียบมากขึ้นนะ เออ แต่ด้วยความเป็นธาตุดินของคุณเนี่ย กวางก็เข้าใจแหละ ว่าธาตุดินจะไม่ค่อยพูดเนอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยร่าเริงหรือเปล่า เออ นะ ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงอะค่ะ ดังนั้นน่ะ ณ ตอนนี้เขาจะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณ เอ่อ อยากที่จะเข้าหาเขาอะค่ะ ก็ทำได้นะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนตัวตนของคุณหรือเปล่า เออ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนเงียบขรึม เป็นคนเก๊กอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งแบบราศีพฤษภอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูต่อนะคะว่า อืม ความคิดไม่เอาไม่เอาดีกว่า ความคิดเมื่อกี้เขาขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าเขาอยากไปต่อนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากไปต่อแบบช้าๆ ความคิดเราไปละ คราวนี้เรามาดูเรื่องของความรู้สึกเลยดีกว่าค่ะ ขอเจาะจงไปที่ความรู้สึกนะคะ ว่าเขาคนอ่ะความผิดสำรับ <laughs> ความใช้ผิดสำรับค่ะ เออ มาขอดูหน่อยนะคะ ว่าความรู้สึก อืม ของเขาเป็นยังไงนะ อืม Justice ค่ะ แล้วก็เก้าดาบนะคะ เอ่อ รายละเอียดนะคะ ที่กวางต้องการเวลาที่มาดูดวงส่วนตัวกวางเนี่ยก็คือ คือชื่อคุณและก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้นะ กวางไม่ซีเรียสมากมายเนอะ ขอให้มีชื่อละกันนะคะ นะ อ่า เพราะเวลากวางคุยกับไพ่อะ กวางต้องอธิษฐานกับไพ่ก่อนนะคะ ว่า เออ มันเป็นเรื่องราวของใครอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่แปดดาบค่ะ นะ ในความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะ มีไพ่ Magician ค่ะ อืม แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยค่ะ อ่า ในเรื่องของความรู้สึกนะ ถ้าถามถึงคำว่ารักเนี่ย กวางก็บอกตามตรงเลยค่ะ ว่ามันยังไม่มีคำว่ารักเกิดขึ้นนะ เออ อืม คุณจะมีความสุขเมื่ออยู่ด้วยกัน ตัวเขาก็เช่นเดียวกัน ดูจากไพ่สถานการณ์ที่เราเปิดมาเนอะ มันมีไพ่ Lover มันมีไพ่หกถ้วยนะคะ นะ นั่นหมายถึงเวลาคุณอยู่ด้วยกันน่ะ คุณจะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี คุณจะรู้สึกแบบ spark ขนลุกซู่ซ่าอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยไพ่เก้าถ้วยนั่นหมายถึงความสุขค่ะ อย่างน้อยก็ยังมีความสุขที่เติมเต็มให้กันและกันอยู่ เออ ไม่ถึงขนาด toxic ขนาดแบบมองหน้าแล้วร้องไห้ หรือว่า เออ แบบไม่ได้คุยแล้วแบบปวดหัวอะไรเงี้ย กวางคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะใน อี พี นี้นะคะ หรือว่าใครเป็นขนาดนั้นแล้ว กวางคิดว่าก็คงต้อง ต้องเดินผ่าน ต้อง move on จากความสัมพันธ์นี้ได้แล้วล่ะนะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองเถอะนะคะ อืม อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเหมือนว่าเขาพยายามห้ามใจตัวเองค่ะ ดูสิ เออแปดดาบแล้วก็เก้าดาบเนี่ยแปดดาบมันเหมือนแบบ เก็บตัวเองกักตัวเองเอาไว้อะค่ะไม่ให้รู้สึกมากไปกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะอืม หรือว่า ถ้าเกิดอีกในหนึ่งนะคะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วอะไรแบบนี้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกกับคุณไปได้มากกว่านี้ก็ได้นะเออแต่ว่ากวางดูจากไพ่มาตั้งแต่แรกเนี่ยในอันเนี้ยอืมยังไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนนะ <laughs> ยังไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนแต่ก็อาจจะมีประปรายนะคะ อ่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมเนอะไม่ได้หมายถึงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อ่ะก็ในเรื่องของความรู้สึกจบไปแล้วจ้ากวางขอไพ่ข้อความหน่อยละกันนะคะกวางอยากรู้ค่ะว่าเขาคนนี้นะ เอ่อมีอะไรสื่อสารมีอะไรอยากที่จะบอกคุณหรือเปล่านะคะอืมจริงๆแล้วอ่ะที่กวางมาทำเอ่อ YouTube เนี่ยมันเหมือนการโฆษณาตัวกวางเองอะนะคะว่าให้ทุกคนได้รู้จักว่าเออกวางทาโร่หน้าตาเป็นแบบนี้นะเอ่อการอ่านไพ่ของเขาเป็นแบบนี้นะเออเป็นแบบนี้นะคะเอ่อถ้าใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะกวางขอไพ่หน่อยนะ อ่ะใบแรกนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อใจเออ อ่า แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องใจร้ายกับเราถูกไหม เออ อ่ะมีอีกหนึ่งใบนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบเวลาที่คุณทำอะไรโก๊ะโก้เพราะว่ามันน่ารักดี อ่ะอีกใบหนึ่งนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยชอบทำให้เหมือนเขาเนี่ยรู้สึกต่ำต้อยกว่าคนอื่นรอบๆตัวคุณ เอออะไรมันจะขนาดนั้นนะคะเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้หรือว่าเป็นจริงเอออ่ะนะคะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะเอ่อกวางก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกวางด้วยนะคะเอ่อส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย